กุฏิหลังนี้ท่านว่างว่างพระอาจารย์ พระอาจารย์คำสอนท่านเมตตา ให้มาเนาะให้มาอยู่ ปกติกุฏิพระท่านไม่มี ไม่มีไฟฟ้านะมีกุฏิ อ่าสามหลังอ่ะสามสี่หลังนะ สี่หลังที่เป็นมีไฟฟ้าคือกุฏิของเจ้าวาด กุฏิของท่าน อ่าอ่าไอของไอไอ เรือนรับรองของหลวงปู่สุธรรมสุธรรมโมเนาะ เรือนพักรับรองท่านแล้วก็ มีพระเนาะพระเลขาพระ ผู้ใหญ่ท่านอีกนะ หลังหนึ่งส่วนหลังนี้ก็เป็นเรือน เรือนว่างเนาะเป็นเรือนอาจจะว่าเป็นเรือนรับรองของ อ่าพระ พระผู้ใหญ่ก็เลยให้ ท่านเมตตาให้มาทำความสะอาด แล้วก็ให้มาพัก ก็คงจะพัก อยู่ไอที่เหมาะสมเนาะเราเหมือนสังกะรี <laughs> สังกะรีคือเด็กวัด ก็มาทำความสะอาดอุบายท่านก็คือให้มาทำความสะอาดนี่แหละ แล้วก็ มาดัดแปลงเอาลูกชายมาดัดแปลงด้วยมันฝึกหัด โดยการทำความสะอาดเนาะอยู่บ้านเขาไม่ ไม่กระดิกแหละ มาอยู่นี่ต้องทำข้อวัดไม่งั้นผีหลอกว่างั้น <laughs> เออ ไม่ได้ไม่ได้นี่ กำลัง <coughs> ขมักเขม้นนะ ชั้นบนด้วยหรือเปล่า
เออเดี๋ยวลองถูด้านล่างก่อน
เช็ดหรือยังข้างบนเช็ดแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
โอ้นั่นเขารู้ด้วยครับว่าตรงไหน ควรข้างบนก็เอาผ้าเอาผ้าเอาผ้าบนอ่าข้างบนในการ อ่าเช็ดถู ส่วนข้างล่างก็ใช้ผ้าพื้นถูเนาะ นะครับเขาก็จะเรียนรู้เนาะ อาณาบริเวณครับผม